เดินไปหน้าบ้านมาไปหักกิ่งไม้มากิ่งหนึ่ง เราก็มองนะ เอ๊ะใบไม้เนี่ย จริงๆแล้วมัน มันมีชีวิตเนาะ แต่พอเราหักมา สักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมันก็ตาย มันก็เหี่ยวตายไป มันเป็นสิ่งมีชีวิตสิ่งหนึ่ง ที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ เช็ค เออ เราเป็นคนเนาะ เป็นคนเนี่ย มันมีลมหายใจ แค่ลมหายใจเนี่ย เราก็สามารถใช้ชีวิตต่อได้ ในขณะที่เรานั่งอยู่ในบ้าน มันก็จะมีคนอีกหลายๆคน ที่ต้องการลมหายใจ ต้องการ การมีชีวิต อยู่ต่อ สู้ต่อไป แต่ตอนนี้เรา เรากำ เราแข็งแรงดีนี่ เคยคิดไหมเราแข็งแรงดี แล้วทำไมเราไม่สู้ชีวิตล่ะ ลมหายใจมันไม่สามารถซื้อ ซื้อหาได้ แต่ตราบใดที่เรามีลมหายใจ เราคือคนที่โชคดีที่สุด และ ถ้าเรา ผ่านวิกฤต ที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้ จริงๆแล้วเนี่ยชีวิตมันก็เหมือน เหมือนหนังเรื่องเรื่องหนึ่งนะ มันมีตอนเริ่มต้น แล้วก็มันมีตอนจบ แต่ในระหว่างทางอะ เราไม่รู้ว่าเราจะ จบ หนังเราจะจบสั้นหรือหนังเราจะยาว เราไม่รู้ แต่เราก็อย่าตัดสินใจ ว่า ตอนใดตอนหนึ่ง มันเป็นเรื่องที่แย่ที่สุด เหมือนในช่วงขณะนี้นะคะ มันเป็นช่วงของโควิด ก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพ อย่าไปท้อถอย อย่าท้อแท้ มนุษย์เกิดมา เขา สร้างให้เรา เป็นนักสู้ ตั้งแต่ ตั้งแต่เราปฏิสนธิละ แสดงว่าเราคือนักสู้คนหนึ่ง แต่เราจะใช้ชีวิตจาก เหตุการณ์ที่มันแย่ๆแบบนี้ เราจะทำยังไง สร้างชีวิตสร้างพลังใจให้กับตัวเอง สร้างพลังใจให้กำลังใจคนอื่น นะคะ แล้วชีวิตเราเนี่ยก็รู้สึกมันมีคุณค่ามากขึ้น นะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่เลวร้ายที่สุดในชีวิต มันอาจจะเป็นช่วงที่ดีที่สุดในชีวิตก็ได้ จาก